บ๊ายบาย โอ้ย ดู สวยงามมาก เขาบินมาจากแอฟริกานะคะ อุ้ยนี่ดูน้องปลาจ้ะพี่น้อง ดู เฮ้ยลูกขึ้นมารับแสงอาทิตย์เหรอ ปลาคาร์ฟมินิของเรานะคะเฮ้ยดูสิ น่ารักเชียว ตรงนี้มันมีออกซิเจนนะเนาะ น้ำมันจะอุ่นตรงเนี้ยค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้อากาศติดลบ18ค่ะ กลับมาหนาวอีกแล้ว แล้วก็อุณหภูมิในบ้านอยู่ที่12องศานะคะ หอมเดินลงมาจากชั้นบนหนาวมาก เดี๋ยวต้องรีบก่อไฟเตาผิงจ้ะ นี่คือ แสงแดดเข้ามาส่องหิมะน่ะ ส่องหิมะส่อง น้ำแข็งพวกนี้ค่ะ แล้วมันก็ระเหย กลายเป็นความเย็นทำให้อากาศหนาวขนาดนี้จ้ะ วันนี้จะทำอะไรกันดี เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องได้ชมนะคะณเวลานี้ก็เป็นเวลา 10 นาฬิกานะคะ
Överhuvudtaget. Jag hoppas bara
ก่อไฟแล้วค่ะ
detsamma och förhoppningsvis.
คุณเลมโบ้ต้มกาแฟแล้วนะคะ หอมก็ตั้งกาน้ำร้อนจ้ะ
In i det här resultatet.
คุณเลมโบ้ขนาดหนาวขนาดนี้อ่ะเอ็ดูคันแอซิกิ
Som inte finns än.
เขาบอกว่าเหมือนน้ำแข็งเลย
Lite på att vi
ยืมผ้าห่มหอมไปห่มเลยพี่น้อง คุณฝรั่งหนาวขนาดนี้แล้วพี่คนไทยจะเหลือเลย
Började sticka mycket innan då.
แก้วนี้กาแฟคุณเลมโบ้จ้ะ แก้วนี้ของผักกาดหอมนะคะ อีกแก้วหนึ่งเดี๋ยวเป็นชาจ้ะ นำแก้วนี้ไปให้คุณผู้ชายก่อน เราจะชงชาดอกฟันสิงโตหรือว่ามัดโรโซนะคะ อันนี้เราอบแห้งไว้เมื่อ2 ปีจ้ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แบบนี้จ้ะ แช่ไว้นะ เดี๋ยวเขาก็จะออกสีจ้ะ น้ำเขาก็จะออกประมาณนี้นะคะ จะใส่สะระแหน่ผงนะคะ ที่เราอบ แล้วก็บดเอาไว้ค่ะ ความจริงสะระแหน่เนี่ยมันเย็นนะ แต่ว่ามันชุ่มคอจ้ะ นี่เลยค่ะ สะระแหน่หรือว่ามิ้น ขิงผงค่ะ น้ำผึ้งดอกฟันสิงโตนะคะ ที่เราทำไว้ในปี65จ้ะ ดูอู้สุดยอด น้ำผึ้งที่ทำจากดอกไม้เนี่ยฝรั่งเขาเรียกซี่รับนะคะ ถ้าน้ำผึ้งที่ทำ ที่มาจากผึ้งเขาเรียกว่าฮูนงค่ะ มะนาวค่ะซิทรูน โอ้ยน้ำลายไหล หอมมากจ้ะ ผมก็จะทานแบบนี้แหละค่ะ ชุ่มคอดีมากๆพี่น้อง โอ้ยชื่นใจชื่นใจ กาแฟไปด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไป ดื่มกับคุณลัมโบ้หน้าทีวีก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆจ้ะวันนี้ทำอะไรบ้างตอนนี้ผักกาดหอมก็ยังอยู่ในชุดนอนอยู่นะคะ จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมเอาขนมปังไปให้น้องนกกันจ้า อากาศติดลบ18นะหนาวมากอันนี้เป็นคุกกี้ธัญพืชนะคะ เนี่ยขนมปังพวกนี้ค่ะเอาออกจากตู้แช่มานะคะค่ะแห้งๆแข็งๆเราเก็บ ใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็เอามาแช่น้ำนะคะนี่เขาก็คงจะต่อ อายุไปได้หลาย หลายวันแหละเพราะว่า อากาศมันหนาวมาก อันนี้ถั่วลิสงนะคะ ที่เหลือๆก้นถุงอะไรพวกนี้ค่ะ นกน้อยเขาก็ได้กิน เดี๋ยวไปขยำขยำป่นๆขนมปังพวกนี้ค่ะ ให้เขาจิกค่ะ knäckebröd นะคะเป็น ขนมปังแบบกรอบๆค่ะเดี๋ยวถูก ความชื้นเขาก็จะนิ่มขึ้น โห ได้ละพี่น้องไป เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปให้น้องนกนอกบ้านก่อน นี่จ้าพี่น้อง เอาอาหารไปให้น้องนกกัน <laughs> นี่ค่ะ ดู ดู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  เราจะเดินไปตรงนี้ ดีที่ทำทางเอาไว้นะ อันนี้ไม่ลื่นนะจ้าพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่า เกาะแน่นหนา โอ้ย แอบส่องดูที่หน้าต่างจ้าโอ้โหพวก เจ้านกน้อยเขาก็มาหาจิก แข็งยังไงก็จิก นี่ค่ะ นี่ ดู เดี๋ยวได้กินของใหม่ลูก ปังเลย กล้องก็อาจจะ หนีจะหวั่นหน่อยนะพี่น้อง หายใจเสียงดังหน่อย <laughs> หนาวจ้ะ ตอนนี้ลดมา16องศานะคะ อากาศติดลบ16องศาแล้วจ้ะ นี่ขนมปัง เดี๋ยวเขาก็ร่วงหล่นลงข้างล่างค่ะ ได้ส่วนที่ ร่วงข้างล่างก็ให้เขากินข้างล่าง นี่ คนอยู่ได้เจ้านกก็อยู่ได้ลูกเอ้ยเสียงจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บ โอ้ยไปเรียกกันมาใหญ่เลยพี่น้อง นี่บ่อปลาค่ะ โอ้ นกค่ะ สวยงามมาก เขาบินมาจากแอฟริกานะคะ อ่ะนี่จ้ะ น้ำก็ยังพุ่งอยู่อุ้ยนี่ดูน้องปลาจ้ะพี่น้อง ดู เฮ้ยลูกขึ้นมารับแสงอาทิตย์เหรอ ปลาคาร์ฟมินิของเรานะคะเฮ้ยดูสิ น่ารักเชียว ตรงนี้มันมีออกซิเจนนะเนาะ น้ำมันจะอุ่นตรงเนี้ยค่ะ โอ้ย น่ารักน่ารักน้องปลามาโชว์ตัวให้แม่แม่พ่อพ่อดูแล้วไปค่ะ อาสริยาของเราจ้ะ โอ้โหทำไมมันแข็งอย่างนี้เนี่ย ตาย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  ปีนี้จะมีดอกไม้สวยๆไว้รอพี่น้องหรือเปล่าเนาะ บอนไซจ้ะอันนี้วอลนัทนะคะต้นวอลนัทจ้ะ อันนู้นจัสมินหรือว่าดอกมะลิค่ะ ถึงหน้าแข้งเลยค่ะ หอมยังอยู่ในชุดนอนนะแต่ว่าเอาเสื้อโค้ทและกางเกง สวมเท่านั้นเอง ดูค่ะ ต้นสนของเรานะคะ หนาวลูกโอ้โห สลัดหน่อย แต่ต้นใหญ่นี่ไม่ต้องสลัดจ้ะสวยงามนะ แอปเปิลอีนางน้อยของน้องออนอรไทยจ้ะ โอ้โห โอ้ย มีอะไรโผล่ขึ้นมา เหนือหิมะ นี่จ้ะ มีเบี้ยมี ใบไม้เขียวๆ หิมะจางแดดอุ่นๆมาเขาก็ขึ้นมาเพื่อพลับแล้วจ้ะ นี่มูนวอต เจ้าตุ่น นี่เลยค่ะ โอ้โห แข็งค่ะ ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวนิ้วแตก รักษานิ้วให้ดีค่ะเล็บแตกแล้วหายยาก พาพี่น้องไปดูกุหลาบพันปีหน่อยค่ะ เป็นห่วงเหลือเกิน โอ้ยตายตายตาย หิมะครึ่งแข้งจ้ะ ดู โอ้ ตาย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  มันจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยพี่น้อง ถ่ายมาตั้งนานลืมเปิด โทรศัพท์จ้ะ เขย่าจนหมดต้นแล้ว ลืมเปิดคลิปจ้ะ นี่นะพี่น้องจากขาวๆอ่ะ โอ้ บอบช้ำจริงๆเดี๋ยวไปดู3ต้น ด้านล่างนู้นนะคะ3ต้น เดี๋ยวไปเขย่าหิมะออกให้ นี่ค่ะแปลงผักแล้วก็ คะน้าใบหยิกของเรานะคะ มีคนแนะนำบอกทำไมไม่มุงหลังคาให้มันไม่ใช่ว่าหิมะถล่มอย่างเดียวจ้ะ มันอยู่ที่อากาศหนาว ที่นี่มันไม่ได้ปลูกง่ายๆเหมือนอย่างที่อื่นนะคะ อากาศมันขนาดนี้ค่ะคนยังจะอยู่ไม่รอด นี่ แปลงผักและแปลงสะระแหน่ของเรา ตอนนี้แปลง สตรอเบอรี่มองไม่เห็นแล้วค่ะ นี่คือ เบอร์รี่ต่างๆนะคะ ราสเบอร์รี่ คูดเบอร์รี่วินแบร์ <laughs> เคอร์แลนอะไรนั่นแหละ ตาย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  นี่ค่ะ ปกติทุกปีจะได้กิน ราสเบอร์รี่ฤดูหนาวนะ หมอนเบอร์รี่จ้ะ บอนเปรี้ยวตรงนี้ ท่วมขนาดนี้โอ้ยพี่น้องไปดูค่ะ กุหลาบพันปีของเรา ตายตายตาย ท่วมเลย โอ้ย พาดจะรอดไหมเนี่ยลูก ตรงนี้มันจะเป็นที่ทิ้งเศษ ไม้เศษหนามนะคะดงตำแยฝรั่งค่ะหอมก็มา ขุด ปลูก ดอกทานตะวันแล้วก็มาปลูกเนี่ย แข็งมากเลยพี่น้องนี่แตะมากไม่ได้นะเดี๋ยวเขาหักจ้ะ ดูนะ แบบนี้ ตัวนี้ดูเขียวดี น่าจะพอช่วยได้บ้างจ้ะเดี๋ยวแสงแดดมา ละลายน้ำแข็งจะ เป็นระยิบระยับแบบนี้นะพี่น้องเมื่อหิมะกระทบกับแสงแดดจ้ะ พอมันระเหยมันก็ จะหนาวมาก เข้าบ้านก่อนค่ะคุณเลมโบ้เรียกไปทานอาหารเช้าแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปต่อคลิปกันในบ้านนะคะ
Det är en bra jacka va? Den,
Ja, jättebra älskling.
om man jobbar på kall.
แกบอกว่าเสื้ออุ่นโอเคไหม
Banana.
บานาน่ากล้วยหอมจ้ะ ด้านในนั้นก็จะเป็น havregryn ก็เป็นเหมือนข้าวตอกอะเนาะ แล้วก็
Havre rågryn.
โลกฟิน
Rågryn.
Rågryn
Och sen cornflakes.
ออก คอมเฟก
Och banan.
แล้วก็กล้วย
Aronia och blåbär.
อารูเนียแล้วก็บลูเบอร์รี่จ้ะแล้วเดี๋ยวค่อยดูเนาะ แวะชั้นใต้ดินมาจ้ะก็เอาหัวหอม เดี๋ยวจะเอามา จี่ทำ น้ำพริกน้ำปูเจ้า อันนี้เรา ขุดไว้ในช่วงฤดูร้อนนะแล้วก็เอาไปเข้าชั้นใต้ดินไว้จ้ะ อันนี้ในสวนของเรานะคะ แล้วแกก็ใส่นมจ้ะ ของหอมชามหนึ่งนะคะ ของคุณแลมโบ้ชามหนึ่งจ้ะ Tack så mycket älskling. บอกว่าขอบคุณมากที่รักเขาบอกขอบคุณมากที่รักเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับที่รักของผม <laughs> น่าจะอร่อยหวานค่ะนี่นะคะ เขาเรียกว่า gröt นะคะ หรือว่า frukost แหละที่ทานเป็นอาหารเช้าจ้ะนี่ลูกอรูเนียค่ะ แล้วก็ที่ออกเป็นสีดำๆเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ มีกล้วย คอมแฟกค่ะ นม อาหารเช้าเขาจะทานแบบนี้ทุกวันเลยค่ะพี่น้อง เราก็จะทานในวันที่เราอยากทานนะ วันไหนที่อยากจะทานข้าวนึ่งข้าวเหนียวหรือทานเป็น ข้าวไปเลยก็บอกเขาว่าไม่ทานค่ะ เดี๋ยวหอมขออนุญาตทานก่อนนะ คลิปยังไม่จบบริบูรณ์นะพี่น้อง ส่งคุณลัมโบ้ทำงานจ้ะ Kör försiktigt älskling. Hej då. ความลำบากในฤดูหนาวในฤดูหิมะตกจ้ะ แกไม่ให้ออกมานะ <laughs> จริงๆลากันแล้วจ้ะ แกบอกไม่ต้องออกมามันหนาว เสียงที่ดังนี่ด้านหลังนี่คือเสียงเครื่องปรับอากาศนะคะ เฮ้ย คุณลัมโบ้เข้า บ๊ายบาย โอ้ย ดู จ้าหอมเข้าบ้านก่อนนะจ้าพี่น้อง โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ส่งคุณแลมโบ้ไปทำงานในตอนกลางคืนจ้า เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า